ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้นะครับ
เอาเด้อฟังเด้ออายสิเบาเลี้ยงเก่าขอวอนตั้งแต่เฮาตอนเป็นเด็กหยอกกันใหญ่เล่นยามกลางเว้นบ่มีผ้าทาลากาผ้าบ่นงพากันไปในบุงเก็บบักเหย้าเลาะหัวเที่ยวขัวหยอกตะกันให้บักอันนั้นบักอันนั้นบักอันนั้นละเอาอีอันนี้อีอันนี้เอาบักอันนั้นบักอันนั้นละเอาอีอันนี้เป็นคู่ผัวเมียบายหอเกียมาไข่ใส่กันกาเว้ากาเว้าไผบอเอากูแล้วไล่หัวมันไปลงทงกูสิลงไปหน้าพ่อเฒ่าสงลงไปเก็บเขียดโมมาปิ่งจีกินเว้าแต่พ่อซ้ำนั้นว่าแต่พ่อซ้ำนั้นว่าแต่พ่อซ้ำนั้นพี่เลยลุกยางยายลุกยางยายลุกยางยายยายยางเดินไปน้องยังเจ้าเจ้าเสียงใส่พี่ใจกาตานกาตานโอ้ยหลานหนอให้กูไปน้ำอายกูไปน้ำกะยังว่าโปบักเท้าฮิกกะตาหักไม่เปียกแล้วส่วนส่วนน้องยางไปเว้าแต่พ่อซ้ำนั้นว่าแต่พ่อซ้ำนั้นพ่อไปหอดห่มไม่พ่อไปหอดห่มไม่ถึงหงสมหงผียังป่งกระโปลงว่าอยู่เฮียนเด้อน้องเด้อเจ้าพี่สี่ผ้าสองเข้าไปลงหน้ากาวานนอนางเอ่ยเล่นน้ำกันเป็นงานตั้งแต่เข้าหนุ่มหน่อยกำลังขอนอายุพร้อม ซ้อมดูป่าในน้ำซ้อมดูป่าในน้ำจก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 ขี่ดินเฮ็ดแหบานจกขี่ดินเฮ็ดแหบานคำลงไปเป็นงานตกลงไปพ่อไม่ก็เลยได้ว่าป่าเอาขั้วแน่พอลุงเอาขั้วแน่แม่ป่าเอาขั้วแน่พอลุงเอาขั้วแน่แม่ป่ากะยังว่ากับเขาสองคนเฮาคันเอากันเล็กกันเล็กรวมผัวเมียแล้วเมียแล้วน้องยังแจ๋วแจ๋วเอิญอยู่เถียงหน้าพ่อเฒ่าจาบาดว่ามือแรงมาน้องว่าแม่สิขาเอาสันผ้าใส่นางพี่ยังเว้าต่อน้องพี่ยังเว้าต่อน้องความสื่อบ่มีอำพี่ยังเบาต่อน้องโอ้ยพี่ยังเบาต่อน้องความสื่อบ่มีอำคำเคยจากกับนั่งอยู่วางทางเงานั้นข้าวนั้นขั้นว่าแม่นางขาให้เฝ้าเล่นหาใจพี่สิไปคอยลาดป่าบักเงาแคมหัวแคมหัวบ่เคยตัวเคยเล่นยามกลางเว้นอ้ายคิดหำคิดหันคำเข้าเอาข้าวนั้นหลดบ่ลืมมือนี่ได้พบน้องน้อยนอนนวลละอ่องนั่งสีปองดอนใช่แน่บ่นอข้าวนี้ ข้าวนี้หรือนางมีคนจ้องไม้ป่องแอบพางหรือนางมีคนจ้องไม้ป่องแอบพางบ่นอนางเอ่ยบอกมาตีนวลนางว่าพี่ บอกมาตีนวลนางว่าเจ้าหากซื้อมันเพียงอายผู้เดียวอายนี่บ่ลดเลียวอายนี่บ่ลดเลียวใจซื้อน้ำสาวแต่ถึงข้าวจำเป็ดจึงห่างไก่ไล่นองไล่นองบาดนี้ขึ้นมาห้องเคหาบ้านเก่าน้อนางเอ่ยพี่ละก็คิดต่อเจ้าเจ้าละก็คิดต่ออายอายละก็คิดต่อเจ้ามากินเข่าห่วมผ้าบ่ยานดอกน้องลาเสือนคาดองสูงขอนางจูงใจดอกมอมพี่ชายเด้อน้องเด้อน้องพี่มีเงินทองใส่แขนย้อยยำยางพี่มีเงินทองใส่แขนคอหยับยางสิแต่งนางนาดน้อยมาไหวกอมสองเฮ้ย นั่นระวังหันมันพาเกี่ยวตอนยังเป็น